แหม่เฮ้ย channel
สวัสดีครับ พวกเราแหม่เฮ้ย channel นะครับ วันนี้มาแปลกปอนเปิด เพราะว่าวันนี้นะครับปอนจะมาป้ายยาคือปอนอะได้กล่าวไว้กับทุกคนในช่องแม่เคยเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าต่อไปนี้นะครับ มีเพลงอะไรก็ตามที่ Three Man Down มีส่วนร่วมในนั้น เราจะทำการ React ทุก MV ซึ่งนะครับวันนี้ถึงแม้จะไม่ได้เป็น MV ของ Three Man Down นะครับ แต่ก็เป็น MV ของพี่ๆวง Getsunova ที่ feat กับ Three Man Down และแขกเซอร์ไพรส์คือท่าน
พระมหาไพรวัลย์
พระมหาไพรวัลย์เซอร์ไพรส์มากกับการมาร่วมงานในครั้งแรกกับเพลงอีกไม่นาน
นานแค่ไหน
นานแค่ไหน
แค่ไหนบอกใครถามก่อนบอกใคร
เขาบอกคนรักของเขา
อ๋อบอกคนรัก
บอก
มันเป็นเพ
หรือเปล่า
คนรัก
ลงรัก
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ MV หรอกมันคือ visualizer ก็คือร่วมงานกับทีม uninspiredbycurrentevents นะครับ วันนี้เราจะมาล้วงแคะแกะเกาสัญญาทั้งหมดที่อยู่ภายใน
<laughs>
MV
เนี่ย
เอาเป็นว่าฉันจะกล้าพูดกันหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้
ตอนพวกเธอแบบ recap กันฉันปิดหน้าจอ
ไม่ขึ้นคำเตือนก่อนว่าเรา
ปึ๊บ
โอ๊ย
จะใช้ชื่อ
โอ๊ยพี่เอิญปิดหน้าจอจริงว่ะ
อุ๊ยแรงมาก ขึ้นคำเตือนไว้เลยว่าคลิปนี้มีแต่คำอ้อมๆ เพราะงั้นต้องตามให้ทัน
ใช่ คลิปนี้กดไลค์ได้กดคอมเมนต์ได้แต่อย่ากดแชร์เอาเป็นว่าเราจะรู้กันแค่นี้แต่ฉันเชื่อว่าทุกคนดูทุกคนก็ต้อง
ห้ามกดแชร์
get
เกสโนวาค่ะ
เรียกว่า
เออ Getsunova อ่ะปา ทุ่งหญ้าและท้องฟ้า
อีกไม่นานนี้อีกนานเท่าไรเพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี้ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
นั่น
มันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
เสาหิน
สโตนเฮนจ์
สโตนเฮ นจ์
ใช่ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
มันคือสโตน
เราจะมีเราจะมีค่ำคืนวันที่ดีเราจะมีเราจะมีความรักที่สดใสร่วมกันเธอขอเวลาปรับปรุงตัวเองขอเสียทุกอย่างแค่ขอเวลาไม่นานเธอสัญญาเธอสัญญาจะทำตาม
ว้าว มนุษย์ยุคหิน ว้าวนี่หินคนนึง
นี่ปลาอะไรปลาอะไร
ที่ว่ามาฉันก็รอฉันก็รออดทนไม่ท้อยอมให้โอ
ปลาย่าง
<laughs> อ๋ออ๋อโอเค
กาสปล่อยเธอทำผิด
ปลา
ปลาย่าง
ซ้ำๆให้ฉันเจ็บและช้ำจนใจมันเริ่มหมดหวังเพราะผ่านมานานแสนนานกลับเหมือนไม่มีวี่แววโปรดบอกกับฉันได้ไหมจริงๆแล้วอีกไม่นานนี่อีกนานเท่าไหร่เพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี่ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
ย่าง อันนั้นเขากำลังทุบปลาอยู่ อันนี้กำลังปรุงปลา
แน่
อุ๊ย
มันทรมานรู้สึก
กินนารีโผล่มาแล้วหนึ่ง
ใช
เหมือนว่านานต่ลอดกาล
ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
อันนี้ผมร้องได้ยังฮะ
รถไฟ
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
หน่อยได้ไหมว่าคนที่
โอ้ยฝนตกพายุมา
นี่แฟนฉันร้องแล้ว
แรงมาก
เริ่มใหม่ตอนนี้มันก็ยังทันดีกว่าเราถอยไปข้างหลังมันคง
ทำไมไฟไม่ดับอ่ะ ฝนตกอยู่นะ
เอาปลาบังอยู่
อ๋อปลาบังอยู่ อุ้ยปลามีประโยชน์ด้วยไม่น่าเชื่อ
<laughs>
นานกลับเหมือนไม่มีวี่แว
เฮ้ยทำไมฉันชอบฉากนี้อ่ะฉันชอบยา
เอ้ยเนี่ยสวย
จริงๆแล้วอีกไม่นานนี้อีกนานเท่าไรเพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่
วนแล้วนะครับวน
ใช่ ทำไมปลามันไม่ไหม้เลยอ่ะ หนังมันด้านเหมือนกันนะ
ไฟไม่ถึง ไฟไม่ถึงไฟไม่ถึง
อุ้ย นี่แบบหมายถึงปลาใช่ไหม
ก็ดูดิ ปลาปลาปลามันไม่ไหม้เลยอ่ะ
ที่ด้านเนี่ย อ๋อโอเค
นิมนต์ครับพศ
นึกว่าอย่างอื่น
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวจะยกมือไหว้ก่อน
สภาพ
อุ้ย
สภาพ
เสื้อผ้า
เพื่ออะไร มนุษย์เนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นคนมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นหิน
ค่ะท่าน
เออถ้ามันเป็นสภาพของหินคือมันแข็งแกร่งใช่ไหมมันแข็งแกร่งมันทนทาน อะไรที่ทนไม่ได้อย่าทนทนเพื่อใครโดยเฉพาะทนเพื่อคนอื่นอย่าทน
ค่ะ
เกิดมาไม่ใช่เพื่อเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับสร้างความพอใจให้กับคนอื่นอย่าหาทำ
อุ๊ย
อย่าหาท
ค่ะท่านสาธุบุญ ลำเลย
ว่าอีกไม่นานนี้ยาวนานแค่ไหนทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล ทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
เหมือนแบบ เป็นเพลงที่พูดความในใจ
ำอ้าว
อุ๊ย
จูเย่วัตานาเบะไอโกะ
เนี่ยฉันบอกแล้วปลายังอยู่
แต่ปลายังอยู่อ่ะ
ปลาอะไรยังอยู่
ปรากฏว่า
เป็นปลาตะเพียน
<laughs> ปรากฏว่าเป็น
จ้า
เป็นปลาตะเพียน
ไอ้ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
เอาละ
อันนี้คือพี่เอิญเพิ่งดูครั้งแรก เพิ่งเห็นเหมือนกันว่า featuring กับ uninspiredbycurrentevents ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น Digital Art ที่แบบใช้
ใช่ ร่วมสมัยมากๆแล้วก็ร่วมเหตุการณ์มากๆ
ร่วมสมัยมากๆคือเราเห็นแต่ภาพนิ่งของเขา ในครั้งนี้เขาเอามาใส่เป็นภาพเคลื่อนไหวนิดนึง
เคลื่อนไหว
เรารู้สึกเราชอบภาพภาพสวยแล้วเราชอบความที่เขาใส่ detail ของคนยุคหินอะเป็นนักร้องวง
อืมอืม
Getsunova ทั้งวง
อ่า ใช
ใช่
ถ้าสังเกตนะเพราะจะแบบใส่แว่นอีกคน
ถูกต้อง อีเนมใส่
เอ
นึงเออเนม
แว่น
อ
คนนึงปิดหน้าปิดตา
ใช่ใช่
ใช
หมดแล้วก็ทร่งผมอะไรอย่างเงี้ย
ไถ่ข้าง
ใส่ข้าง
คือทุกคนมี character ดูดูว่าใครเป็น
ทุกคนมี character ที่
ใช
ใคร
ดูชัดว่าใครเป็นใคร
่
ต้อง
แล้วเราก็ชอบที่บอกว่าอีกนานที่ไหนอ่ะคือมันใช้เล่นกับกาลเวลาบนท้องฟ้าชอบตรงนั้นเรารู้สึกภาพตรงนั้นสวยนั่นแหละฉันรู้สึกว่ามันเป็นการร่วมงานกันของ ทรีแมนดาว Getsunova และก็พระมหาไพรวัลย์ที่แบบมันเข้ายุคเข้าสมัยดีค่ะ
เจชอบ Getsunova อยู่แล้วการตั้งชื่อของ Getsunova มันจะมีความ paradox คือการขัดแย้งในตัวเองแต่มันเป็นการขัดแย้งตัวที่มันเกิด
อืม
meaning อ่ะมันเป็นเสน่ห์ของการตั้งชื่อแล้วพอมาถึงเพลงนี้เราพูดเลยเหรอ แกมันเกรงตัวเองคำว่าอีกไม่นานอ่ะมันก็มีคำถามว่าที่พูดว่าไม่นานอ่ะมันนานแค่ไหนคำว่านานแค่ไหนอ่ะมันคือความรู้สึกที่ขัดแย้งความรู้สึกแรก
ลักษณะเหมือนการสัญญาว่าร่อฉันหน่อยนะ
ใช แล้ว
เวลาคนที่เป็นแฟนกันแล้วแบบเดี๋ยวฉันจะกลับมารอฉันหน่อยนะไอ้หน่อยนะของมึงเนี่ย
ใช่ เออแบบ เมื่อไหร
หน่อยแค่ไหน หน่อยของเราไม่เท่ากันหน่อยของฉันเนี่ยเจ็ดปีแล้วเนี่ยหน่อยเนี่ย
นึกออกไหมเข้าใจหมี ใช่
ล่าสุด
เออ
ขออีกห้าได้ไหมคือแบบโอ้
ใช่
my god
ปกติเลขเจ็ดอะอาถรรพ์เลิกกันแล้วนะทุกอย่างอะมาเล่นกับความหมายหรือ meaning หมดเลยเจว่าอันนี้เป็นความเก๋
อืม ชอบการ featuring ครั้งนี้เป็นวง art สองวงมารวมกันอะ Getsunova ก็จะมีความ artist ค่อนข้างสูงจากการที่เราดู MV หลายๆตัวของเขาเนาะลักษณะของการถ่ายทอดทาง MV แต่ละอันนะทุกอันก็จะมีคอนเซ็ปต์ค่อนข้างชัดทุกอัน และเป็น art piece เกือบทุกอัน
อืม
แล้วพอเขามา
อ่า
featuring กับ Three Man Down ซึ่งการทำ MV ของ Three Man Down ทุกตัวก็มีคอนเซ็ปต์ทุกตัวเว้ยแล้วเป็นคอนเซ็ปต์ที่มีความ
อืม
อืม
กวน
เสียดสีบ้าง
เออมีความกวนมีความเสียดส
เออีจิกกัด
กับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันได้ค่อนข้างดี
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเรามาได้ดู MV ตัวเนี้ยเฮ้ยเจ๋งเขาแทรกอะไรหลายอย่างไว้ใน MV เยอะมากถึงแม้ว่ามันแทบจะไม่มี
อืม
story อะไรเลยนะ แต่การเล่าเรื่องจากการดำเนินเรื่องของเวลา มันเล่าอะไรเยอะมาก และการใส่สัญญามาแต่ละจุดนู่นนี่นั่นเนี่ยก็เยอะ แล้วก็มีความหมายทุกอัน เปิดมาก็เสียดสีเลยตั้งแต่รูปภาพแรก ก็คือเป็นยุคหิน สิ่งก่อสร้างที่เราแบบ เอ๊ะเอ๊ะคล้ายอะไรนะ คล้ายอะไรนะเนี่ย
เดายากมากเลยอ่ะเฮ้ยแกใช่
Stonehenge อันนี้
เหมือนอะไรเอ่ย
เอ้า เหมือนอะไรเอ่ยปิ้ง
เออ
อ่ะ เหมือนอันนั้นแหละ จริงๆ ปกติไอสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวกันนะทุกคนมันจะต้องมีสี่ทิศถูกไหมในรูปก็เหมือนจะมีสี่แต่มันหายไปหนึ่งอะเนาะเราก็เลยคิดว่าเหลือแค่สามมันน่าจะแทนสัญลักษณ์โลโก้ของ
ใช่
Three Man Down หรือเปล่า
ใช่เจ๊ว่าใช่
รวมถึงมันอาจจะพูดถึงความไม่สมบูรณ์แบบของอะไรบางอย่างด้วยแหละ พอซีนต่อมาก็เริ่มมีมนุษย์ยุคหิน มนุษย์ยุคหินฟลินสโตนเหล่านี้ก็คือพี่ๆนักร้องวง Getsunova เนาะที่กำลังปิ้งปลาพี่เจมีเอ่อ
ใช่
meaning ของการที่เลือกปลามาปิ้งนี่ครับ
เธอไหนวะ
กูโยนแบบเยี่ยๆเลยแกนึกออกมาแถวแบบพานนกอะ
ใช่
อ่า
แล้วปลามันก็อยู่ของมันเฉยๆไงปลามันหยุดไว้ปลามันหยุดแก
อ๋อ
เข้าใจไหม
แม่ก็ฝันว่าปลามันจะไปปรากฏปลามันหยุด
มันไม่ไป
แล้วมันก็ไม่ไปแล้วมันก็บอกแม่ว่าอีกไม่นานแม่ก็เลยถามกลับว่านานแค่ไหนตอบ
อ่ะ เออ ใช่เออ อ่ะนี่นี่นี่ฉันเริ่มเห็นหอยทากหอยทากมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานในยุคสี่ร้อยล้านปีที่แล้วสื่อถึงความแบบเชื่องช้าความโบราณอ่ะนี่ไงมีนกสีทองบินผ่านมาเกาะตรงเสา
เชื่องช้า ใช่นกสีทองเกาะอยู่บนเสาขนาดสูง
เอ๊คืออะไรนะหนึ่งนี่มีมีข้างหลัง
กล่องลูกบาศก์สีน้ำเงินลึกลับ
คุ้นๆที่ใช้การไม่ได้ด้วย
เจว่า MV เนี้ยมันมีความเก๋อย่างหนึ่งก็คือทำให้เราเกิดการตั้งคำถามว่าไอ้เวลาที่มันไปข้างหน้าทำไมทุกอย่างยังเหมือนเดิมวะ
ในขณะที่เขาพยายามจะใส่สิ่งก่อสร้างหรือแบบยานพาหนะหรืออะไรก็ตาม่เข้ามาแล้วอะแต่สิ่งที่เหมือนเดิมเลยก็คือมนุษย์ยังเหมือนเดิมวิถีการใช้ชีวิตยังเหมือนเดิมด้วย
ใช เหมือนเดิมเอาง่ายคือยังไม่ไปข้างหน้าเสื้อผ้าน้อยชิ้นหากินก็ไม่ค่อยได้
ไปอ่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยนึกออกไปอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีเลย
ร้องไห้แล้วนะตอนเนี้ย
พรุ่งนี้กูต้องปิ้งปลากินแล้วนะ
เออ
พอซีนถัดไป ฤดูกาลเปลี่ยนแอบน้ำท่วมเบาๆกรุบๆยังไม่สูง่เท่าปัจจุบันพอเลยล่วงเลยฤดูฝนไปแล้วนะครับก็เริ่มเข้ามาแบบสู่น่าจะเป็นฤดูหนาวมากลางคืนท้องฟ้าชัดเชียฤดูกาลมันก็เริ่มวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็คือแทนเวลาที่มัน
ใช เหมือนเดิม ใช่
ผ่านพ้น
ก้าวไปข้าง
ของมันไปเรื่อยๆไปข้าง
ไป
หน้าเรื่อย
หน้าแบบรวดเร็วอ่ามาถึงซีนของพระมหาไพรวัลย์
ๆพระมหาไพวัลย์
ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะอาจจะมีบางคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นดราม่าหรือเปล่าไม่รู้กับการที่เอาพระภิกษุสงฆ์มาทำอะไรเกี่ยวกับสื่อบันเทิงเป็นวิจารณญาณแล้วแต่บุคคลละกันเหมือนพี่ๆวง
อืม
Getsunova เขาแค่ไปขอคำเทศนาที่เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเหมือนเป็นแค่การเอาข้อความของพระภิกษุสงฆ์ท่านหนึ่ง
อืม แล้วก็มาทำดนตรีใช่
แล้วแค่มีมีดนตรีข้างหลังเฉยๆคำที่ท่านเทศอ่ะจริงๆก็สอนทุกคนได้หมดเลยนะบางทีเราไม่ต้องอดทนเพื่อใครอ่ะเออ่
ใช คำพูดที่พระมหาไพรวัลย์เทศอ่ะเหมือนพี่อ้อยพี่ฉอดอยู่ยุคนึงเรื่องความรักอ่ะมีคนโทรไปหาพี่อ้อยพี่ฉอดคือหนูรักเขามากหนูทนเขาได้ตลอด
เออ
แล้วก็จะถามว่าหนูทนทำไมคะถ้าหนูทนอ่ะแล้วหนูไม่ได้อนุสาวรีย์อะค่ะหนูก็ไม่ต้องทนก็ได้พี่อ้อยพี่ฉอดพูดอย่างนี้ฉันจำได้
เลิศ
ทนทำไมทนไม่ไหวก็ไม่ต้องทน
ความรักความรัก
ความรัก
เราพูดถึงความ หลังจากซีนนี้ก็ ไปจบที่มนุษย์หินของเราตูเย่มาตานาเบะไอโกะไปแล้วนะครับ
ใช่
กลายเป็นกระดูกไปแล้ว
ปลายังอยู่แล้วปลาไม่สุกด้วยนะแล้วปลายังอยู่ด้วย
แช่ฟอร์มาลีนอย่างดี
ใช
เอ่ อสิ่งก่อสร้างยังอยู่รถเอ้ยไม่รถ <laughs> ลูกบาศก์สีน้ำ
ลูกบากลึกลับ
ลูกบาศก์สีน้ำเงินยังอยู่
ยังอยู่
แล้วก็มีน้องหอยทากสเนลไวท์ของเรานะครับมาเกาะที่กระดูก่ยังอยู่
ยังอยู นั่นคือหมายความว่าเชื่องช้า never die เข้าใจไหม
อ่ะ เสียดสีพอประมาณเอ้ยแต่เราว่าเป็นสื่อสมัยใหม่ที่เจ๋งดีหนึ่งเลยนะสวยคอนเซปต์แม่งได้ที่หมายถึงก็คือคอนเซปต์จากชื่อเพลงนะเหมือนจะนิ่งๆอ่ะมีแค่อะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปแล้วเพิ่มเข้ามานิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ทุกอย่างมันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างมาก
อ่า อืม เวลามันมีงานสะท้อนสังคมอ่ะเราอยากให้ทุกคนเปิดใจจริงๆอ่ะคือมันเป็นมุมมองจากความเป็นจริงอ่ะคือเขาเห็นผ่านมุมมองในกรณีที่เรารู้สึกมันอาจจะไม่ถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยาก
อือฮึ
อืม
ให้เปิดใจกว้างๆสิ่งที่เขามองเห็นอ่ะมันคือสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆไหมอะไรที่มันจะต้องแก้จริงๆมันจะไปข้างหน้าได้อะทุกคนจะไม่เป็นเหมือนมนุษย์หินที่อยู่ใน MV อ่ะเข้าใจไหม
มึง มึงจบเกือบดีละมึงไม่น่าวกกลับเข้ามาเลยอีเจ
อ้าวพระพุทธเจ้าท่านพูดว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนเท่ากับตาย
<laughs>
ก็พระพุทธเจ้าท่านพูดอย่างนี้จริงๆก็ท่านพูดเสมอว่าชีวิตมันไม่เที่ยง
ชีวิตมันบ่ายชีวิตมันบ่ายมันเลยเที่ยงไปละ
ชีวิตมันบ่ายมันค่ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรีวิวสนุกสนุกเราแค่รู้สึกว่าอยากทำอันนี้เพราะว่ามันเป็น
ใช่
contemporary art เนาะสำหรับเราอ่ะมันไม่ค่อยมีอย่างนี้ใน MV บ้านเราอ่ะที่แบบนำเสนอความที่เป็นร่วมสมัยจริงๆทุกคนที่มาทำงานเนี่ยทุกคนยังอยู่ในกระแสไม่ว่าจะเป็นแบบ Three Man Down เองแม้กระทั่งตัว
อืม
Getsunova เขาก็ยังอยู่มานานเขาก็อยู่ในแต่ละยุคสมัยแล้วก็มีการปรับตัวกับสมัยจนแม้กระทั่งวันนี้เราจะเห็นเลยว่าคนที่อยู่ในกระแสหรือว่าในสมัยเดียวกันก็คือพระมหาไพรวัลย์อย่างเจเจวาวมากเพราะว่าการที่เอาพระมาอยู่ในสื่อร่วมสมัยเป็นสิ่งที่ยากพระเวลาอยู่ในสื่อร่วมสมัยบางอย่างเราก็ไม่โอเคแต่บางอย่างเราก็โอเคซึ่งในกรณีแบบนี้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้จับพระมหาไพรวัลย์มาแรป
ถูกต้องครับ ใช
อืมถูกถูก
ห่รือว่ามาร้องหรือว่ารู้สึกว่าเอาพระมหาไพรวัลย์มาอยู่ใน MV มาเล่น MV หรืออะไรคือเขาแค่เอาคำพระมาใส่อะ
ใช่
คำพระ
ไมันไม่ได้รู้สึกว่าทำลายตัวพระมหาไพรวัลย์ขนาดนั้น
เขายังให้เครดิตในใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับทุกคนว่าเป็นธรรมเทศนาโดยพระมหาไพรวัลย์เพราะจริงๆมันก็คือธรรม่เทศนาจริงๆมันมันไม่ใช่
อืม ใช่ใช อืม
จริง
การขับร้องอ่ะ
งานนี้จะรู้สึกว่ามันเป็นงานร่วมสมัยตรงที่ว่าเขาสามารถเอาสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ห่างจากวัยรุ่นมาอยู่ได้จะรู้สึกว่ามันไม่ทำร้ายคุณค่าเลยบางอย่างเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือคำสอนนะเอาตรงๆแล้วพอเป็นคำสอนไอ้นี้ขอโทษนะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้เรื่องของคุณไง
ๆอืม
ใช่
เขาไม่ได้บังคับให้คุณมาเชื่อ
ถูก
มันคือความคิดเห็นส่วนบุคคล
นอปะ ใช่
ถ้าพูดง่ายๆเออ
มันเห็นส่วนบุคคล ใช่
ก็แล้วแต่วิจารณญาณของพวกคุณเอง
เออแล้วแต่วิจารณญาณใช่อีกฝ่ายหนึ่งที่มันน่าตะลึงมากก็คือที่เป็น
อืม
media art มันคือการรวมศาสตร์และศิลป์นะงานมันเก๋อะไม่อยากให้ทุกคนมองแค่ความดราม่าของมันอะนี่แหละคือผลงานของคนที่เรียกว่าอยู่ร่วมสมัยเขากำลังนำเสนออะไรแค่นั้นเองการสะท้อนไม่ได้เขาเขาเกลียดหรือเขาไม่ชอบแต่เขามอง
อืม
อืม
ว่าเนี่ยคือปัญหาหรือเขาเห็นถึงบางอย่างแล้วเขาอยากให้แก้ไขแค่นั้นเอง
สำหรับคนเรียนศิลปะจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าศิลปะมันอยู่คู่กับการเล่าเรื่องเกี่ยวกับสังคมในยุคนั้นนะมาตั้งแต่ไหน่แต่ไรแล้ว
ใช ใช
ถูก
ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ภาพที่คนรู้จักลีโอนาร์โด
่
ดาวินชีหรือศิลปินต่างๆที่อยู่ถูกเก็บอยู่ใน museum นะปัจจุบันนี้ทั้งหมดอ่ะมันก็คือการเล่าเหตุการณ์หรือสิ่งที่มันแบบอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆโดยทางอ้อมอยู่แล้ว
ใช่ อื ม ใช่ อืม
มันเป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง
อืม
ใช
เรารู้สึกว่างานนี้ก็เหมือนกันมันก็เป็น
่
ใช่
งานบันทึกประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ ขอเสริมพี่ปอยป่ะเวลาเราพูดว่าบันทึกประวัติศาสตร์อะอยากจะพูดนิดนึงว่าอย่าเพิ่งไป bias นะว่าบันทึกประวัติศาสตร์คือต้องเป็น fact เท่านั้นนะ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่อืม
เพราะว่าคำว่าบันทึกประวัติศาสตร์หมายความว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นด้วย
คนที่ทำงานศิลปะ
จริง
ใช
ชิ้นนี้เขารู้สึกยังไง
่ ย้อนกลับไปยุคศิลปะคุณมองเห็นภาพสังคมแบบไหนคุณก็บันทึกแล้วก็ถ่ายทอดลงมาแบบนั้นไงสภาพสังคมแบบนี้แล้วเขามีมุมมองต่อสิ่งนั้นแบบนี้อย่าไปขึ้นไปจัดว่าไม่ใช่ค่ะมันทั้งก็ต้องมี fact สิอันนี้มัน opinion อะ
ใช่ใช่แยกแยะนิดนึง
เออต้องแยกแยะนิดนึง
จบดีจบสวยพอแล้ว
จบดี
เออพอแล้ว
happy จบสวยก็ happy
จบสวยเยี่ยมมาก
<laughs> แค่นั้นพอเออ
โอเคค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ hashtag แหมเฮ้ยบน Twitter ไอ
ใช
จี Facebook แล้วก็
่
TikTok ด้วยค่ะ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรนะคะ อยากมาคุยอะไรกับพวกเราก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะโอเค
เม้นเม้นกันอย่างสุภาพนะครับทุกคน
เม้นกันอย่างสุภาพ
เออ
ช่องเราชอบเม้นสุภาพเนาะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เราจริงจังกันเลยไหมเราพูดไปเลยไหม
อย่าเลยเดี๋ยวปิว
อ่ะเดี๋ยวเราจะพูดไปแบบไม่มีเสียง
<laughs> หลังจากนี้นะครับทุกคนเราจะเบลอหน้าพวกเราตอนที่พวกเรา
ทันทีที่ดูอ่ะ
recap เราจะไม่ให้ใครรู้ว่าพวกเราเป็นใคร
เอาเจจะพูดเป็นภาษาลูนะคะนะจากนี้ทุกคนไปแกะเทปเอา
ไปดมยาก่อนเลย
พี่เอิญคือดมยาดมแล้วก็แบบว่าพวกมึงจะกินอะไรกันมึงเตรียมสั่งข้าวไว้ให้เลยอีกไม่นานเดี๋ยวกูจะไปส่งข้าว
เออ
และเราก็
เชื่อแบบหนึ่งภาพค้าง
ชอบค้างใช่ค้าง Getsunova กับ Three Man Down
อืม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 พี่เอิญค้างใช่
ค้างเลย อีกแล้ว
มึงคิดดูว่าคนที่พูดแล้วไม่สุ่มเสี่ยงอ่ะ
อีกแล้ว มาส่งสัญญาณว่าฉันน่ะไม่สมควรจะอยู่ในนี้
ไม่ควรพูดใช่อีพวกเราที่พูดแล้วสุ่มเสี่ยงเนี่ยโฟลว์มาก
ก็คือโฟลเจ้าที่ท่านเลือกแล้ว
อืม ฉันก็คืออยู่ใน
ใช่เลือกแล้วว่าให้ใครรอด
ออกไป
ใครเอ่ยจะต้องถูก eliminate